สวัสดีจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันหอมเฮ็ดเค้กจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมเฮ็ดเค้กกล้วยหอมจ้ะ ยายจันหอมก็เฮ็ดทั้งสองอย่างเลย เฮ็ดใส่กระทงพร้อม เพราะว่ามันเหลือจากตัวนี้นะพี่น้อง ยายจันหอมสิพามากิน ยายจันหอมก็มีเค้ก เค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะ ยายจันหอมก็มีกาแฟ ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็สิมาตัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะที่ว่ายายจันหอมเฮ็ดแม่นบ่ เบิ่ง
And, and I do think a great many Americans think there are some reasonable limits that could be
ยายจันหอม เบิ่งทางในมันพี่น้อง เบิ่งทางในมันเด้อ
I don't know that we thought this election is the Democrats, but to me, the election question is a big
นี่เค้กกล้วยหอมยายจันยายจันหอมเฮ็ดเอง ยายจันหอมเฮ็ดเค้กกล้วยหอมพี่น้อง เออ
I want to get your take on a moment that I found fascinating in my
สีสัน มันก็ออกจากดำแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ายายจันหอมมักให้ เพราะว่ายายจันหอมบ่บักนาวใส่ ถ้าเฮ็ดเค้กกล้วยหอมนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีอันหมากอิหยังก็หมาก หมากส้ม หมากส้มเปลือกเหลืองๆแหมเขาเอิ้นหมากส้ม หมากส้มอิหยังที่เปลือกเหลืองๆนะ ขูดผิวมันพี่น้อง ขูดผิวมันใส่ ขูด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 ผิว มันสิหอม แต่มื้อนี้ยายจันหอมบ่มีหมาก หมากอิหยังน้อที่เป็นหมากคือบักนาวเราล่ะแต่พี่น้องของยายจันหอมเอิ้นบ่ถูก อืม อันยายจันหอมเอิ้นบ่ถูก แต่ว่ามันแบบเป็นเปลือกสีเหลืองๆนะพี่น้อง ผู้ อันยายจันหอมลืมคราวเดียวนี่ ลืมพี่น้อง ยายจันหอมก็โดนโดนยายจันหอมเฮ็ดกินเอง ยายจันหอมอยากกินเค้กหยัง ยายจันหอมอยากกินขนมหยัง ยายจันหอมสิเฮ็ดกินเองจ้ะ ยายจันหอมสิส่วนมากก็สิบ่ค่อยซื้อ มาซิมเบิ่งดูพี่น้องมา นุ่มนุ่มนุ่ม
I think I thought it was an important question to ask because it is something that
นั่งนอกบ้านกินกาแฟพี่น้อง
Well, certainly the big issues you should have. I tip my hat to her. My advice
นั่งนอกบ้านกินกาแฟ
stick to the economy, immigration, foreign policy. We're leading as a party on those issues. You win on those issues. That's what's important.
สิกินกาแฟก็ได้ สิกินเทก็ได้นะพี่น้อง ชาเนาะเขาเอิ้นชาเนาะพี่น้องแม่นบ่
I don't know. I think the most important thing
ยายจันหอมก็สิหยับโปะเขาอีกก่อน เพราะว่าข้อยบ่เห็น <laughs> ข้อยบ่เห็นเจ้าของทุกคน <laughs>
the worst ballot mess on your question about day
ยายจันหอมก็สินั่ง โอ๊ย มาก็มาหาจั่งซี้มาคือนั่นแท้เนาะบัดนี้
Along with the record of Vice President
เค้กพี่น้อง บางอย่างเขาตัดท่อนน้อยๆยายจันหอมกินท่อนน้อยบ่เป็นยายจันหอมฟาดท่อนบักใหญ่แล้วมันมีอั่นยายจันหอมบ่ใส่แป้งหลาย กล้วยสามหน่วย กล้วยหอมหน่วยบักใหญ่ เพื่อพี่น้อง อยู่ว่างๆบ่มีเวียกหยัง อยากกินหยังก็เฮ็ดเอา กินหลายกินน้อยบ่ต้องไปใส่หวานหลาย มันหวานออกจากกล้วยก็พอแรงแล้วทุกคน มื้ออื่นยายจันหอมสิไปธุระ ยายจันหอมสิไปธุระ ซั่วสิกลับมาฮอดจักสิตอบคอมเมนต์ทันบ่บุพี่น้อง ถ้าตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ยายจันหอมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ยายจันหอมสิไปอีกเมืองหนึ่ง ยายจันหอมสิไปซื้ออั่น ไปซื้อของพี่น้อง ซื้อพวกเนื้อพวกหยังก็ว่าไปตามเมืองตามลาวไป ซื้อมากักตุนไว้ กินหน้าหนาว กินกาแฟยามมื้อแลง กินชายามมื้อแลงแซ่บทุกคน ออกไปนั่งข้างนอกอะนั่นเนาะ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเนาะ ออกไปนั่งข้างนอกก็ มันแดด ก็ทั้งแดดทั้งเย็นเย็นพร้อมนะทุกคน ทั้งแดดทั้งเย็นเย็นพร้อม ยายจันหอมก็เลยพาพี่น้องมานั่งกิน กาแฟแล้วก็ขนมปังทุกคน กาแฟขนมปัง พ่อใหญ่เลากินอยู่ เลาค่ำพู้นล่ะเลาจั่งสิกิน เงียบตั่วพี่น้อง เงียบ อยู่คนเดียวเนาะ มันก็บ่นั่นล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินผู้เดียว กินได้ก็บ่แซ่บดอกทุกคน
Populations of wildlife use genetic diversity to be resilient, to be able to survive. You get that resilience and you get that genetic diversity by having mixing. You know, you have mixing of jaguars from the northern part of Belize with jaguars in the southern part of Belize. And that means that wildlife need to find their way through that tiny um, sliver of forest.
ห่าลางเทื่อก็แซ่บอยู่เดะยามมื้อแลง เหงาเหงา
Imagine you're getting squeezed on both sides, right?
เหงาเหงานั่ง กินกาแฟคนเดียว
Where farmers
<laughs> เค้กเจ้าของก็เฮ็ดเอง
This particular case is mostly due to large-scale mechanized monocrop agriculture that's taking place.
อืม เดี๋ยวนะพี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ วิว วิวสวยสวย
We are here at The Fox Lagoon wetland, which is actually a very critical and important
ยายจันหอมก็ อยู่ใกล้ๆทะเลแหละพี่น้อง
thirty thousand acre parcel of land that we have just purchased.
อยู่ใกล้ทะเล เค้กกะตอนบักใหญ่ เค้กกะตอนโอ้ยมันคือคนท้องแท้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งแหน่ หาแต่แนวกิน เค้กท่อนบักใหญ่บักเตอพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ท่อนบักใหญ่บักเตอ พองมีใส่ถ้วยพร้อมพู้นเด้ <laughs> เฮ็ดเองกินเองอ้วนเอง ว้ายอย่าว่าอ้วนเถอะเว้ย มันเว้าแล้วมันป๊าบในหัวใจเด้ ป๊าบในหัวใจโลด ยายจันหอมบ่ได้อยู่บ้านมื้ออื่นยายจันหอมออกบ้านแต่เช้า ตื่นขึ้นก็ยายจันหอมก็ ปิดไลฟ์แล้วยายจันหอมก็สิออกจากบ้านเลยจ้ะพี่น้อง ขี่รถมาไกลเติบ จักยามใดจั่งสิฮอดบ้านเดะบัดทีนี้จักยามใดสิฮอดบ้านพี่น้อง หม้องอั่นขายเนื้ออยู่แถวนี้ก็มีอยู่ทุกคนแต่ว่ามันหั้งหม้องหั้นมันหั้งถูกกว่า มันหั้งถูกกว่ากันนะก็ติต่างขี่รถไปเล่นกันว่าซั้นพ่อใหญ่เลาว่าติต่างขี่รถไปเที่ยวว่าซั้นเลาว่าก็เลยอยากไป ไปเที่ยได้พวกกระดูกอ่อนแหมพี่น้อง ได้กระดูกอ่อนแหน่ได้มันสิมีหลายอย่างหม้องหั้นเขาสิขาย เขาสิขายเนื้อขาย พวกอิหยังมีเบิด มีเบิดพวกตับเอยตับเนื้อตับ งัวตับอิหยังก็ว่าไปนะทุกคน อืมเพราะว่ายายจันหอมก็สิลองไปเบิ่งมื้ออื่น มื้อวานนี่ก็แม่นได้ตีนไก่มายี่สิบโล มื้ออื่นก็สิไปเอาเนื้อ ส่วน มันก็เวลามันก็ต่างกันเนาะพี่น้องจักหน่อยนี่หน้าร้อนนี่จักหน่อยนี่หน้าหนาวนี่ อันนี้หน้าร้อนยังว่าห้าชั่วโมงเด้พี่น้องเกินกันไทยกับอั่นนอร์เวย์เนาะแต่ว่าคันแม่น คันแม่นหน้าหนาวนี่จักหน่อยนี่ หกชั่วโมงพี่น้องหกชั่วโมงเด้ ก็สิก็สิยาว ขึ้นไปอีกวันต่อไป แต่ว่ายายจันหอมก็คิดว่า คันยายจันหอม แต่ว่ายายจันหอมคิดว่ายายจันหอมสิผ่านเร็วๆนี่แหละอืมอืมอืม ย้อนหยังย้อนหยัง ย้อนผู้ใหญ่ใจดีย้อน เอฟ ซี ย้อนผู้ ให้กำลังใจยายจันหอมนะจ๊ะ พุ่นดิพุ่นดิเว้า เว้าทำเป็นกระซิบกระซาบอยู่ผู้เดียว มาจากกาแฟ กาแฟร้อนร้อน เค้กกล้วยหอมยายจันหอมเฮ็ดเองจ้า กล้วยหอมยายจันหอมเฮ็ดเอง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะยายจันหอมมานั่งให้พี่น้องเบิ่งมานั่งกิน ส่วนมากยายจันหอมก็บ่บ่ค่อยได้มานั่งเพราะว่ายายจันหอมสิบ่กินสิบ่ค่อยกินเค้กนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กินจากมือด้วยฝีมือเจ้าของกลับมาจากเมืองไทยนี่หาแต่มาเฮ็ดนะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้ยายจันหอมแหน่เด้อจ้ายายจันหอมก็สิหาคลิปดีๆสาระบ่ค่อยมีดอกเนาะ จั่งซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน สวัสดีจ้า